Traffic Channel T V Online.
เทศบาลนครนนทบุรี เปิดโครงการประเพณีแห่เรือชักพระคลองบางเขน และการแข่งขันเรือพื้นบ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสำริดเป็นประเพณีท้องถิ่นที่จัดมานานนับร้อยปี ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ เนื่องจากหลวงพ่อสำริดเป็นที่เคารพบูชาของชุมชนเขตบางซื่อและชุมชนริมคลองบางเขน ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกับเทศบาลนครนนทบุรี โดยกำหนดในวันแรมสี่ค่ำเดือนสิบสองของทุกปี เป็นวันสำคัญของชุมชนชาวบางซื่อและชุมชนริมคลองบางเขน ในการนี้ได้อัญเชิญหลวงพ่อสำริดจากวัดเวชวัฒธรรมวาส มาทางรถยนต์และแห่มาทางเรือ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสำริดไว้ เทศบาลนครนนทบุรีจึงได้ร่วมกับสำนักงานเขตบางซื่อและชุมชนวัดโพธิ์ทองล่าง จัดพิธีชักพระหลวงพ่อสำริดและพิธีทอดพระป่าสามัคคีจำนวนสามวัด เพื่อถวายวัดเวชวันธรรมาวาส วัดโพธิ์ทองล่างและวัดทางหลวง ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ในเส้นทางทางผ่านของคณะเรือหลวงพ่อสำริด ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อสำริดวัดเวชวันธรรมวาสวัดเก่าแก่ที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ไม่ปรากฏนามผู้สร้างอย่างชัดเจน เดิมชื่อวัดเซิงหวาย วัดนี้มีพุทธรูปเก่าแก่สมัยสุโขทัยคือหลวงพ่อสำริดเป็นพระพุทธรูปทองสำริดปางมารวิชัย หน้าตักกว้างเจ็ดนิ้วสูงสิบสองนิ้ว เดิมองค์พระถูกฝังอยู่ใต้ดินด้านทิศเหนือของพระอุโบสถ เมื่อประมาณร้อยกว่าปี มีตำนานเล่ากันว่าท่านได้มาเข้าฝันชาวบ้าน และกล่าวว่าหากมีความประสงค์จะให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้นำท่านขึ้นบูชา จึงมีการค้นหาและนำองค์ท่านขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัด ยังมีความเชื่อว่าในครั้งที่ประเทศไทย ต้องเผชิญกับการระบาดของการระโรคหรือโรคหาครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งในกรุงเทพมหานครก็ได้เกิดการระบาดของโรค และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสำริด ประทานพรให้ประชาชนในพื้นที่ได้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บดังกล่าว อีกทั้งในความศักดิ์สิทธิ์และความเลื่อมใสศรัทธา จึงเป็นหนึ่งในเก้าองค์พระที่ได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐาน ให้พุทธศาสนิกชนสักการะบูชา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลก ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสำริด วันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเวศวันธรรมวาสหรือวัดเซิงหวาย เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ผู้บริหารสำนักงานเขต คณะกรรมการอำนวยการจัดงาน และแขกผู้มีเกียรติพร้อมกัน ที่บริเวณวัดเวศวันธรรมวาส ผู้อำนวยการเขตบางซื่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางซื่อดุสิต และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตบางซื่อ อัญเชิญหลวงพ่อสำริดขึ้นประดิษฐาน บนบุษบกรถบุพชาติ โดยผู้อำนวยการเขต นายเจษฎา ประภาสวัสดิ์ ผู้อำนวยการเขตบางซื่อ จุดเทียนธูปสักการะบูชาหลวงพ่อสำริด ต่อจากนั้นขบวนรถยนต์แห่หลวงพ่อสำริดออกจากวัดเวศวันธรรมวาสและเลี้ยวขวาเคลื่อนไปตามถนนกรุงเทพนนทบุรี เข้าซอยสวัยสุวรรณตรงไปถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งเลี้ยวซ้ายเข้าซอยประชานฤมิตรตรงไปถนนกรุงเทพนนทบุรี แล้วเลี้ยวขวาไปสามแยกเตาปูนแล้วก็เลี้ยวซ้ายและตรงไปที่สี่แยกประชาชื่น และเลี้ยวซ้ายตรงสะพานหน้าสำนักงานเขตบางซื่อ เมื่อถึงเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีได้อัญเชิญหลวงพ่อสำริดลงเรือที่ท่าเรือชั่วคราวสำนักงานเขตบางซื่อ ขบวนเรือบุพชาติแห่ไปตามคลองเปรมประชากร และแวะรับพระป่าสามัคคีที่โรงเรียนราชนันทาจารย์สามเสนวิทยาลัยสองและแห่ไปยังวัดเสมียนนารี เมื่อถึงวัดเสมียนนารีได้อัญเชิญหลวงพ่อสำริดจากเรือขึ้นประดิษฐานที่วัดเสมียนนารีเพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาและรับพระป่าสามัคคีพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเพลและผู้เข้าร่วมโครงการร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้อัญเชิญหลวงพ่อสำริดลงเรืออีกครั้งหนึ่งในขบวนเรือบุปชาติออกจากวัดเสมียนนารีแห่ไปตามคลองเปรมประชากร เลี้ยวซ้ายบริเวณวัดเทวสุนทรเข้าคลองบางเขนตรงไปยังวัดโพธิ์ทองล่างจังหวัดนนทบุรี เมื่อขบวนเรือถึงบริเวณวัดโพธิ์ทองล่างนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีได้อัญเชิญหลวงพ่อสำริดขึ้นจากเรือให้ประชาชนได้สักการะบูชาร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ขบวนเรือออกจากวัดโพธิ์ทองล่างถึงท่าน้ำวัดมัชฌันติการามอัญเชิญหลวงพ่อสำริดจากเรือขึ้นประดิษฐานบนบุษบกรถบุพชาติและให้ประชาชนร่วมสักการะบูชาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ขบวนรถออกจากวัดมัชฌันติการามไปตามถนนวงสว่างถึงแยกวงสว่างเลี้ยวขวาเข้าถนนกรุงเทพนนทบุรี จนถึงวัดเวตวันธรรมวาส เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีสมโภชหลวงพ่อสำริด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสำริดเป็นการจัดงานร่วมกันระหว่างวัดเวตวันธรรมวาสและวัดโพธิ์ทองล่าง โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะจัดมหรสพภายในวัดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะมีการแห่ไปทางบกและทางน้ำเพื่อให้ประชาชนสักการะและถวายเครื่องบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล เฉพาะในวันแรมสี่ค่ำเดือน สิบสอง ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันเรือพื้นบ้าน ณ บริเวณริมเขื่อนหน้าวัดโพธิ์ทองล่าง ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี จะมีแข่งขันเรือหัวใบ้ท้ายบอด การแข่งขันเรือพื้นบ้านประเภทต่างๆ เช่น เรือหมู เรือบด เรืออีแปะ และเรืออื่นๆ พร้อมชมขบวนเรือพายสวยงาม
พระคุณเจ้า ท่านผอ.เขตบางซื่อท่านเจษฎาประภาสวัสดิ์ ท่านภัทรพรเก่งรุ่งเรืองชัยสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านสมาชิกสภาจังหวัด ท่าน สมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรี ท่านพี่น้องเขตบางซื่อและพี่น้องชาวนนทบุรีพร้อมทั้งผู้บริหารเทศบาลนครนนทบุรี แต่วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง วันแรมสี่ค่ำเดือนสิบสอง ที่ทางเทศบาลนครนนทบุรีได้ร่วมกับเขตบางซื่อ ได้จัดงานแห่เรือชักพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับงานนี้ ได้ดำเนินงานมาเป็นร้อยปี แต่เดิมนั้นทำอยู่ที่ บ้านผู้ใหญ่สวัยทองอ่อน ผมเห็นว่าบ้านผู้ใหญ่ทองอ่อนลึกเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง เป็นที่คับแคบเป็นในสวนพี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยสะดวก ก็เลยย้ายให้มาจากที่วัดโพธิ์สังราชแห่งนี้ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มาร่วมกิจกรรมแห่เรือชักพระ กันอย่าง เป็นประเพณีที่งดงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องทั้งสองฝั่งคลอง บางเขน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งบางซื่อกรุงเทพมหานครหรือฝั่งบางเขนนนทบุรี เป็นบ้านพี่เมืองน้องที่มีความเชื่อมความสัมพันธ์กันมายาวนานในส่วนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดกิจกรรมแห่เรือชักพระนั้น หลวงพ่อสำริดก็ถือว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าเป็นร้อยปีนะครับอยู่ที่วัดเชิงหวายหรือวัดเวเชตุวันนะครับที่วัดเชิงหวายเดิมนะครับซึ่งในจุดตรงนี้เองเราเห็นได้ว่าทุกปีที่จัดมีพี่น้องเขตทั้งฝั่งบางซื่อและ พี่น้องฝั่งนนทบุรีรวมทั้งผู้บริหารเขตบางซื่อและผู้บริหารเทศบาลนครนนทบุรีได้มาร่วมกิจกรรมนะครับโดยเฉพาะยิ่งจะมีการทอดพระป่าสามัคคีกันด้วยกันสามวัด คือวัดโพธิ์ทองราชวัดทางหลวง และ วัด สามวัดนะวัดทางหลวงวัดโพธิ์ทองราช วัดเชิงหวายนะครับในส่วนนี้นะครับจะเห็นองค์พระป่าที่ตั้งเนี่ยทั้งสามวัดก็ถือว่านอกจากเป็น งานที่ งานบุญแล้วก็ยังเป็นงานเฉลิมฉลองนะครับงานหลวงพ่อสำริดถือว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พวกเรานั้นให้ความเคารพนับถืออยู่นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมของพี่พื้นบ้านเป็นการแข่งเรือพื้นบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีและเป็นการเชื่อมความรักความสามัคคีของพี่น้องสองฝั่งคลอง ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีมงคลอีกปีหนึ่งนะครับที่ชาวนนทบุรีนั้นได้ผ่านวิกฤตมหาอุทกภัยไปได้น้ำไม่ท่วมนนทบุรีและกรุงเทพมหานครนะครับก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่พวกเราได้ผ่านพ้นวิกฤต
เพื่อเป็นการอนุรักษ์เรือและก็รำลึกถึงบรรพบุรุษอีกด้วยค่ะ ทั้งหกลำเรือนะคะ ก็สวยงามค่ะถือว่าเป็นการอนุรักษ์นะคะคงไว้อ้อลำนี้เป็นประธานชุมชน
ครับ อ๋อปรบมือต้อนรับเลยครับแหมแข็งแรงจริงๆเลยนะครับ
ขบวนเรือสวยงามนะคะซึ่งหาดูได้ยากและในลำดับต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ อ้าวเริ่มครับ
เอาลายเจ๊คิมมาตีโค้งแล้วเอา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 แล้วมีการปาดหน้ากันขึ้นมาแล้วเอาดิจะเข้าร่องน้ำได้ไหมมีการปาดหน้า
ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วย
เขาเรียกดิฟครับอันนี้เขาเรียกดิฟเรือดิฟเรือ ภาษารถเขาเรียกว่าดิฟอันนี้ก็ดิฟเรือน้อยที่จะเห็นนะครับ
ท่านผู้ชม นะครับ
พายพายแข่งครับไม่ใช่บัมกันครับเรือให้พายแข่งครับแต่เพิ่งบัมกันเอาแล้วตีคู่มาเอาเร็วกองเชียร์ฝ่ายไหนเชียร์กันเร็วเร็วเอาสุภาพสตรีผมเชียร์เร็วเร็วไปทางโน้นไปทางโน้นโอ้ โอ้โห ว่าไงครับ
นั่นนะ อ่าเพื่อความพร้อมเพรียงครับ อัญเชิญเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลงมาในการทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อเจ้าแม่ ตลอดถึงสิ่งที่เคารพนับถือนะครับขอให้ท่านได้ลงมาประสิทธิ รับทราบรับฟังบุญกุศลในครั้งนี้อำนวยอวยชัยให้ ท่านเจ้าภาพและทุกคนทุกท่านประสบสุขโชคดี ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังพันเต ปังสุกูระจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุระจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ กับนมัสการขอบคุณพระเดชพระคุณท่านพระสมุสุวรรณญาณสัมปันโนวัดโพธิ์ทองล่างด้วยความเคารพ นมัสการด้วยความเคารพครับผม และท่านที่สามนะครับขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระพระปรัตถีรปัญญาปัญญาพระโดแห่งวัดเวตวันธรรมาวาสวัดเชิงหวายนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม นมัสการท่านด้วยความเคารพนะครับและขอขอบคุณท่านนายกสมนึกธนเดชากุลเป็นอย่างสูงครับเชิญที่เก้าอี้รับรอง
อันนี้ป้ายนี่ป้ายคุ้นๆนะป้ายเทียนพรรษา จำได้นะฮะเรายังเก็บไว้
ที่ได้ยินได้ฟังทุกวัน ไม่ได้มีแต่ฉัน ที่เป็นเจ้าของ แค่อีกคนที่โดนหลอกใช้ ไม่งมงายว่าได้ครอบครองแค่หนึ่งในตัวสำรองของคนหลายใจ เพิ่งจะรู้ว่าอ้อมกอดเขา มีเธอเป็นเจ้าของเหมือนกันเป็นเพื่อนรักของฉันฉันควรทำอย่างไร ขอบคุณค่ะ ตอบคำถามกับหยดน้ำตา เพียงแต่แฟนเปียกน้ำมาเลยหนูว่ายน้ำมาลูกได้ยินเสียงใจ กระซิบเบาๆว่าเธอของคันไหนคะน่ะ เราก็เหมือนกับคนสองคนกำลังจมน้ำกลางทะเลหัวใจถ้าใครสักคนต้องไป ฉัน เอง ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอาไว้ หากต้องมีคนเสียใจ ให้เป็นฉันเอง เก็บความลับเอาไว้ ให้ลึกสุดใจไม่ใช่อวดเก่งแต่เป็นเพราะฉัน เอง รักเพื่อนมากกว่าแฟน เรื่องที่เธอไม่ควรต้องรู้ ก็ไม่ควรต้องรู้ต่อไป เก็บอาการเสียใจ ไม่เคยขุ่นแค้น วันพรุ่งนี้พอเธอกับเขาจะเจ็บปวดร้าวหรือยอมเป็นแฟนสุดแต่บุญแต่กรรมฉันทำอะไร ไม่ได้ ขอบคุณร้านใจนะจากพี่ชายด้านนู้นด้วยแล้วกันนะคะ อยากฟังเพลงไหนแนะนำได้นะคะ เราก็เหมือนกับคนสองคนกำลังจมน้ำกลางทะเลหัวใจหากใครสักคนต้องไป ฉัน เอง ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอาไว้ หากต้องมีคนเสียใจ ให้เป็นฉันเอง เก็บความลับเอาไว้ ให้ลึกสุดใจไม่ใช่อวดเก่งแต่เป็นเพราะฉันเองรักเพื่อนมากกว่าแฟ เรื่องที่เธอไม่ควรต้องรู้ ก็ไม่ควรต้องรู้ต่อไปเก็บอาการเสียใจ ไม่เคยให้คนเห็น วันพรุ่งนี้ของเธอกับเขา จะเจ็บปวดเราหรือยังเป็นแฟนสุดแต่บุญแต่กรรมฉันทำอะไร ไม่ได้ สุดแต่บุญแต่กรรมฉันทำได้เพียงเท่านี้
ในส่วนของขบวนเรือหลวงพ่อสำริดนะคะก็จะออกมาจากวัดเวตวันธรรมวาสนะคะก็จะเดินทางมาถึงบริเวณหน้าวัดโพทองล่างซึ่งก็จะเป็นขบวนเรือนะคะเป็นประจำทุกปี เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะริมฝั่งทั้งสองคลองนะคะได้ร่วมทำบุญกันเพราะว่าในวันนี้นะคะเราจะมีการชมการแข่งขันเรือในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะท่านประธานในพิธีวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีท่านสมนึกธนเดชากุลค่ะท่านก็จะมาเป็นประธานและทางเทศบาลนครนนทบุรีเองนะคะก็จะได้ต้อนรับนะคะซึ่งนำโดยท่านเจษฎาประภาสวัสดิ์นะคะผู้อำนวยการเขตบางซื่อนะคะที่จะเดินทางมาพร้อมหลวงพ่อสำริดนะคะแล้วก็จะทำการอัญเชิญมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะได้กราบไหว้ขอพรสักการะกันในครั้งนี้ซึ่งในปีหนึ่งนะคะก็จะมีการจัดงานอย่างนี้นะคะเป็นประจำทุกปีค่ะเพื่อให้พี่น้องประชาชนเราได้ร่วมบุญกันสำหรับความเป็นมาของหลวงพ่อสำริดนะคะก็เป็น หลวงพ่อสำริดเองนะคะวัดเวตวันธรรมวาสนะคะซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นไม่ปรากฏนามผู้สร้างนะคะเดิมชื่อวัดเซิงหวายค่ะวัดนี้มีพระพุทธรูปเก่าแก่นะคะสมัยสุโขทัยคือหลวงพ่อสำริดเป็นพระพุทธรูปทองสำริดนะคะปางมารวิชัยหน้าตักกว้างเจ็ดนิ้วสูงสิบสองนิ้วค่ะเดิมองค์พระนะคะถูกฝังอยู่ใต้ดินด้านทิศเหนือของอุโบสถเมื่อประมาณร้อยกว่าปีฉะนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะมายังวัดโพธิ์ทองล่างของเราก็อยากให้พี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะเชิญชวนกันมาร่วมทำบุญแล้วก็มาร่วมกับไหว้ขอพรหลวงพ่อสำริดได้ค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมานะคะเมื่อร้อยกว่าปีนี้มีตำนานเล่าว่าท่านได้เข้าฝันชาวบ้านนะคะและว่าหากท่านใดมีความประสงค์นะคะจะให้บ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้นำท่านขึ้นมาบูชา จึงมีการค้นหานะคะ แล้วก็นำองค์ท่านขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัด แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกนะคะว่าเมื่อครั้งประเทศไทยที่เผชิญกับโรคระบาด หรือเรียกว่ากาฬโรคนะคะ โรคห่าครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ ได้เกิดการระบาดของโรคนี้ขึ้น ก็มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ก็คือหลวงพ่อสำริดนะคะ ประทานพรให้ประชาชนในพื้นที่ได้รอดพ้นจากภัย ไข้เจ็บดังกล่าวนะคะ อีกทั้งความศักดิ์สิทธิ์และความเลื่อมใสศรัทธานะคะ เป็นหนึ่งในเก้าองค์พระที่ได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐาน ให้พระพุทธศาสนิกชนนะคะ สักการะบูชาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ก็นี่คือประวัติคร่าวๆนะคะ ซึ่งเราจัดงานเป็นประจำทุกปีก็คือวันแรมสี่ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปี แล้วก็ในปีนี้นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างที่สาวบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ ถือว่าเหมือนเป็นงานประจำปีของวัดโพธิ์ทองล่างนะคะ ที่เราจะอัญเชิญนะคะ หลวงพ่อสำริดมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้กราบไหว้ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ วันนี้มีไฮไลท์ด้วยนะคะ เรามีขบวนเรือสวยงามที่จะให้ทุกท่านได้ชม ซึ่งค่อนข้างหาดูได้ยากแล้วนะคะ ก็นำโดยท่านประธานชุมชนที่จะนำขบวนเรือสวยงามนี้นะคะล่องให้กับทุกท่านได้ชมในช่วงก่อนพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะ
ครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนนทบุรี ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็พี่น้องชาวนนทบุรีที่รักทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วม รักษาประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสำริด จากวัดเชิงหวายมายังคลองบางเขนนะครับซึ่งเป็นสายน้ำที่เชื่อมความสัมพันธ์ ของประชาชนทั้งในเขตบางซื่อ และเทศบาลนครนนทบุรีเข้าไว้ด้วยกันนะครับ นอกจากนี้ยังมีการทอดพระป่าสามัคคี และการแข่งขันเรือพื้นบ้าน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมชาวคลองบางเขนทั้งสองฝั่ง ที่เชื่อมความศรัทธาของชาวพุทธสืบมานะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าประเพณีที่ดีงามที่เราได้ร่วมกันสืบทอดมานะครับจะคงอยู่ตลอดไปแล้วก็ จะมีความงดงามนะครับมีความ เชื่อมโยงกับประชาชนชาวนนทบุรีและชาวกรุงเทพมหานครสืบไปนะครับ งานวันนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีความเสียสละทุ่มเท และร่วมมือร่วมใจ จากประชาชนทั้งฝั่งกรุงเทพมหานครและชาวนนทบุรีนะครับ รวมถึงชมรมอนุรักษ์คลองบางเขนตลอดจนหน่วยงานผู้สนับสนุนต่างๆกับผมในฐานะ ตัวแทนของพี่น้องชาวบางซื่อนะครับชาวคลองเปรมประชากร และชาวคลองบางเขนนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาคราชการและภาคเอกชนที่ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นมานะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
เชิญเที่ยวนนทบุรี ชวนเที่ยวนนทบุรี หากใครมาแล้วจะสุขสม แหล่งเที่ยวชมมากมี ไปนะไปเที่ยวกัน เที่ยวนนท์สุขสันต์สุขแสนแปลกปรี มาเชิญมาเที่ยวนนทบุรีทุกอำเภอนี้มีของดีมากมายรออยู่ ขอเชิญชวนท่านมาเที่ยวกัน ท่านจะรู้ ตกหนักนนสวยงามน่าดู เป็นที่เชิดชูและชวนจดจำ เมืองสวยตระการตาลงเรือชมฝูงปลาหน้าวัดสุดล้ำ เจดีย์มอญชื่นชมสมคำ สาวมอญงามล้ำมวยผมดำผิวพรรณสาวัน บ้านริมคลองหนึ่งทุเรียนก็เป็น ที่กล่าวขาน ก่อเกล็ดมีฝีมือเลิศนานช่วยกันสืบสานงานปั้นดินเผา ดังของแดนศักดิ์ศรีทุกท่านได้ยิน อย่าหลงมัวเมา จงทำดีรักแผ่นดินของเรา จะไม่อับเฉารวมใจเราเหมือนดังน้องพี่ เจ้าพระยานั้นครองเชื่อมกัน เชื่อมไมตรี เชิญท่านมาเที่ยวนนทบุรี จะแสนยินดีต้อนรับด้วยใจ
Traffic Channel T V Online.